Sharelift มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามของพี่ๆ หรือว่าทุกคนที่เป็นสายสโนว์บอร์ดที่ชอบถามกันเข้ามาอีกหนึ่งคำถามก็คือเรื่องของ Binding นั่นเอง มีแต่คนถามปั่นมาตลอดเลยว่า เฮ้ย Binding เนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมทุกคนถึงจำเป็นที่จะต้องมาซื้อมันทำไมจำเป็นต้องเปลี่ยนมันทุกปี แล้วทำไมต้องแบบตามเทคโนโลยีเวลามันมีแค่เปลี่ยนแปลงแค่แบบบางทีแบบพลาสติกมีเปลี่ยนนิดเดียวอะไรเงี้ยทำไมต้องซื้อใหม่อะคือวันนี้ปั่นได้น้องเชียร์มาก็คือโอ้โห เป็นเจ้าพ่อเกี่ยวกับเรื่อง item สโนว์บอร์ดสุดๆ เพราะว่าน้องแกซื้อทุกอย่างทุกซีรีส์ทุก season เลยจริงๆ เพราะว่าเพื่อการอัปเกรด skill บน slope นั้นจำเป็นของมันต้องมีอะค่ะ ก่อนจะเลือกซื้อ binding เนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างคะน้องเชียร์
อย่างแรกเราต้องคำนึงถึงเรื่องความสามารถของเราก่อนครับ ความสามารถก็คือเราจะเลือก binding ที่มันมีความแข็งมากน้อยเพียงไหน มันเหมาะสมกับทักษะของเรามากแค่น้อยแค่ไหนครับ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณนั่นเองครับ
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ความแข็งของ binding เนี่ยทำไมเราต้องคำนึงถึงเรื่องนี้
เพราะว่าความแข็งของ binding ครับมันเป็นตัวที่ส่งผลถึงลักษณะการนำไปใช้งานของ binding ทั้งหมด เช่น ถ้าสมมติว่าเราจะไปเล่น trick หรือจะไปเล่น ground trick แต่เราเลือก binding แข็งก็ไม่เป็นผลดีกับการเล่นของเราแน่นอนครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคายิ่ง binding ราคาแพงก็จะทำให้ binding เนี่ยแข็งขึ้นไปด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปตามแต่ละยี่ห้อครับ
ลองมาดูเรื่องวัสดุด้วยไหมคะ วัสดุมีความจำเป็นที่จะต้องแบบพิจารณาก่อนเราซื้อไหม
เรื่องวัสดุนะครับก็จะเรียกว่าคุณภาพตามราคาเลยครับแต่ละยี่ห้อเขาจะมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันอย่างเช่นบางยี่ห้อจะใช้เป็นไนลอนหรือบางยี่ห้อใช้เป็นพลาสติกบางยี่ห้ออาจจะใช้เป็นโลหะอลูมิเนียมครับก็จะแตกต่างกันไปตามยี่ห้อของแต่ละเจ้าครับผมซึ่งจะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไป
เราเลือกยังไงดีอะให้เหมาะสมกับสไตล์ในการเล่นของเรา ขอเบื้องต้นเลย อันนี้คือมาแบบ basic ใหม่ๆเลยนะ เลือก binding สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยอะแนะนำเป็น binding ยี่ห้ออะไรก่อนสำหรับสาย basic
เริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นสโนว์บอร์ดแล้วอาจจะมองว่าการใส่ binding เนี่ยมันลำบากมันยากอาจจะเป็นเพราะว่าปวดหลังไม่อยากก้มไม่อยากย่อเยอะก็อาจจะเลือกใช้ binding ที่เป็น fast entry ไม่ว่าจะเป็น binding แบบ step on หรือ step in ครับผมเนื่องจากมีความง่ายในการสวมใส่ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเหนื่อยในการที่เราจะใส่เข้าใส่ออกหรือเราต้องนั่งใส่ครับมันก็จะไม่ยากในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราอยากได้ performance เนี่ยครับก็ให้เลือกเป็น binding ที่เป็น strap ปกติครับก็จะได้ performance ที่ดีกว่าแต่สำหรับมือใหม่ก็อาจจะแนะนำให้ใช้เป็น binding ที่เป็น fast entry ก่อนครับเป็นหลักครับเพื่อที่จะได้ไม่ท้อในตอนที่เรากำลังจะหัดเล่นครับ
อย่าง Fast Entry ที่แนะนำมือใหม่เนี่ยเป็น Fast Entry ยี่ห้ออะไรบ้าง ขอสักแบบ 2 ตัวที่แบบอยากให้มือใหม่พิจารณาแล้วก็ช้อปปิ้งกันได้เลย
สำหรับ binding สำหรับมือใหม่ที่เป็น fast entry ครับง่ายๆเลยก็คือเป็น step on ครับเป็น step on ตัวเบื้องต้นเลยครับอาจจะเป็นตัว reflex เป็น step on เป็น Burton Reflex ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นตัวที่ค่อนข้างที่จะ flex กลางมากที่สุด นอกจากนั้นก็ยังมี Flux ที่เป็น step on กับ Atlas ที่เป็น step on ก็มีครับซึ่งอย่างเช่น Union Atlas ที่เป็น step on จะค่อนข้างแข็งขึ้นมานิดนึงอาจจะต้องเป็นระดับ intermediate ขึ้นไปหรือ advanced ครับผมแต่ถ้าเป็น reflex ตัว Burton ก็คือเหมาะกับ beginner มากที่สุดครับและอีกตัวหนึ่งครับที่นิยมใช้ครับก็จะเป็น step on แบบ re entry ก็คือจะเป็น SP binding กับ Flow หลายๆ คนอาจจะได้ยิน ยี่ห้อ Flow กันมากกว่า แต่ Flow ครับกับ SP Binding จะมีลักษณะคล้ายกันแตกต่างตรงการใส่ตรง strap ankle strap แค่นิดเดียวครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจก็คือตัว Nidecker Supermatic ซึ่งเป็นตัวที่ผมเคยใช้เหมือนกัน ก็ยอมรับว่าตัวนี้เป็น Binding ที่ค่อนข้างที่จะใส่ง่าย แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันหนักนิดนึงครับ อาจจะไม่เหมาะกับสุภาพสตรีบางท่านที่คิดว่าบอร์ดมันหนักมันหน่วงเท้าอะไรอย่างนี้ครับ
โอเคค่ะ จากเมื่อกี้อาจจะเป็นองค์ภาพรวมองค์ประกอบของคนที่เป็น beginner แล้วก็ intermediate เนี่ยควรใช้รุ่นอะไร แต่ถ้าว่าแล้วเนี่ยอยากจะลงลึกไปเลยว่า beginner เนี่ยสองตัวที่อยู่ในใจที่อยากให้ beginner ได้ใช้หรือแนะนำให้ beginner ใช้เนี่ยมี Burton Reflex นะคะ แล้วก็จะมีตัว Flux ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นสำหรับ beginner ครับ ถ้าเลือกเป็น Burton ก็เป็น Burton Reflex เลยครับ แต่ถ้าอยากจะได้ตัว Fast Entry นะครับ ก็แนะนำเลยที่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น SP Binding จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Private หรืออาจจะเป็น SP Binding Core Private เนี่ยครับ มันจะเป็นพลาสติกจะคล้ายๆกับตัว Burton Reflex ก็คือตัว Binding ยังเป็นพลาสติกเกือบหมด แต่พอเป็นรุ่น Core ครับ ตัว Binding จะมีบางส่วนที่เป็นอลูมิเนียม ซึ่งคือจะ stiff ขึ้นมานิดนึง เหมาะสำหรับผู้ชายมากกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใช้เป็นตัว Private ที่มันเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ ก็เป็น 2 ยี่ห้อที่แนะนำให้เลือกครับสำหรับ Binding แบบที่เป็น Fast Entry
ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ ก็คือจะมีตัว Burton Reflex นะคะ แล้วก็อาจจะมีตัว SP Binding นะคะ ก็คือจะมีรุ่น private นะคะ กับรุ่น Core เพราะฉะนั้นคือให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่ตัดสินใจเนี่ย ถ้าใครอยากใช้ยาวๆหน่อยแบบขึ้นไประดับ intermediate แล้วยังใช้ binding คู่เดิมอยู่ในงบประมาณที่ประหยัดอาจจะมองไปที่ SP นะคะ หรือว่าใครที่อยากใช้ step on แบบว่าเล่นใน indoor เยอะอาจจะไปสาย step on ก็ไป step on ได้เลยนะคะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วค่ะทั้ง 2 ตัวนี้ ระดับสาย intermediate สำหรับคนที่ทำ S turn ได้แล้วเนี่ยอยากที่จะขึ้นมา carving แล้วเนี่ยอยากจะมีตัวไหนที่แบบแนะนำคนที่อยากเข้าสาย carve
ถ้าในใจของผมสำหรับสาย Intermediate ขึ้นไปแล้วนะครับ Intermediate ถ้าจะให้แนะนำเลยจะเป็น Flux ครับผม Flux ก็จะเป็น Binding ของบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตเพื่อคนเอเชียครับ โดยลักษณะของ Flux เนี่ยจะเป็นไนลอนเกือบทั้งหมดก็คือให้ความ stiff แต่ก็ยังสามารถที่จะบิดตัว Binding ได้ก็คือมันสามารถ flexible แล้วก็มันก็ให้ความมั่นคงที่เหมาะสมอีกทั้งคือใส่สบายครับผม เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เข้ากับคนเอเชียมากด้วยขนาดที่เล็ก อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง part อะไหล่สามารถหาได้ค่อนข้างจะง่ายกว่า Binding แบบอื่น ซึ่ง Flux ครับก็จะมีรุ่นอย่างเช่นรุ่นเบื้องต้นต่ำสุดเลยครับที่คิดว่าเป็น base ก็คือ Flux DS ก็จะสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างน้อยที่สุด แล้วก็ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น XF ครับก็จะเป็น All Rounder แต่อีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นสำหรับ Carving ครับก็จะเป็นรุ่น CV ครับผมรุ่นสุดท้ายที่แข็งที่สุดก็จะเป็น XV ครับแต่ไม่ค่อยมีคนใช้ XV ครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งเกินไปนิดนึงส่วนยี่ห้อถัดไปครับก็จะเป็น Union Union เนี่ยก็ได้รับความนิยมค่อนข้างจะเยอะครับมีทั้งรุ่นที่เป็นรุ่นแข็งกลางๆเช่นรุ่น Force ครับผมขยับขึ้นมาก็จะเป็น Atlas ครับ Atlas เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถเอาไปแข่งกับตัว Flux XF ได้เลย ในขณะเดียวกันขยับขึ้นมาอีกของตัว Union ครับก็จะมีตัวAtlas Pro ครับกับ Falcon ซึ่ง Falcon เนี่ยครับจะมีลักษณะของ High Back ที่มันบิดได้มากกว่าของ Atlas Atlas เนี่ยครับค่อนข้างที่จะเรียกว่า stiff พอสมควรเลยครับเนื่องจากตัว Binding ครับจะมีการผสมคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามาด้วยตัว plate ของ Binding ก็จะเป็นคาร์บอนที่เขา press มาทำให้สามารถส่งแรงไปที่บอร์ดได้เต็มที่ แต่ขณะเดียวกันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแข็ง ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับของ Intermediate ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำก็คือจะเป็น SP Binding เหมือนกันครับ แต่จะเป็นซีรีส์ Slab ซึ่งจะเป็นซีรีส์ท็อปสุดของ SP Binding ครับ จะมีประกอบไปด้วย SP Binding 1 Pure แล้วก็ Mountain ครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างเลยของ Slab นี่ก็คือตัว Ankle Strap จะแตกต่างกันครับ แต่โดยที่เหลือวัสดุโดยรวมทั้ง High Back และทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ละรุ่นก็คือจะมีความแข็งและก็การรองรับ support ของ Ankle ข้อเท้าเนี่ยแตกต่างกันไปครับ โดยที่นิ่มที่สุดเนี่ยครับก็จะเป็น Pure ครับ แต่พอขยับขึ้นมาเป็นแข็งกลางๆ ก็จะเป็น One ครับ และแข็งสุดก็จะเป็น Mountain ครับผม
เบื้องต้นอาจจะได้ยินหลายชื่อกันมากมายในคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะตามไม่ทัน แต่จะบอกให้เลยว่าทั้งหมดที่เราแนะนำมาเนี่ยค่ะหรือว่าน้องเชียร์ได้ให้คำแนะนำมา มีขายทั้งหมดในร้านของเราเองก็คือร้าน Snowbox นะคะ ก็คือขอแอบ tie-in นิดนึงละกัน เพราะว่าในตัวร้านของเราฝั่งนี้ค่ะ ก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวร้านของเราอะนะคะ คือว่าใช้จากประสบการณ์จริง แล้วก็บางรุ่นก็คือเราได้ลองจริง บางรุ่นเราได้ซื้อมาใช้จริง แล้วก็บางรุ่นและอุปกรณ์ทุกๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะผ่านมือเรามาก่อน เพื่อให้เราได้ประสบการณ์ที่จริง ๆ เพื่อจะไม่ให้คนทุกคนที่แบบติดตามเรามาเสียตังค์ฟรี ให้เราได้ลองก่อน เพราะว่าบางทีก็ได้ของถูกมาเอามาลอง หรือว่าบางทีเราก็มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนของกันไปแลกเปลี่ยนกับพี่ๆก็มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองกันใช้ เราก็เลยอยากจะนำตรงนี้ค่ะ เป็นข้อได้เปรียบของทางเรานำข้อมูลที่ถูกต้องจากประสบการณ์จริงที่พวกเราได้ใช้เอง หรือว่าจากประสบการณ์จริงที่เรามีการ research แล้วก็จากน้องเชียร์ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเทพของการออก item หรือว่าคนที่รู้จริง เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อของอะค่ะอยากให้ทุกคนได้ซื้อกับคนที่รู้จริง ๆ หรือว่าคนที่ใส่ใจหรือว่าคนที่ค่อนข้างใช้เวลาศึกษาของพวกนี้มากมาย ดีกว่าไปซื้อเองตัดสินใจเองสุดท้ายแล้วใช้ไม่ได้ยังไงก็ต้องนำกลับมาขายใหม่ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนก่อนจะตัดสินใจทักหา Snowbox ได้เลยนะคะ เราให้คำปรึกษาได้ฟรีตลอดพูดคุยกันเป็น community เล็กๆค่ะ มาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้จะสรุปให้ได้ง่ายๆเบื้องต้นก่อนว่า Intermediate ตอนนี้เมื่อกี้ที่น้องเชียร์ได้พูดไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ SP Binding ก็จะมีตัวที่สำหรับสายที่อยากเริ่ม carving ที่จะเด่นๆ ที่น้องเชียร์ได้พูดไปก็จะมี Union มี Atlas Pro 1 ตัวในเรื่องของการ stiff เรียกว่าแบบว่าแข็งเลยเป็นเจ้าพ่อแล้วกันในเรื่องของความแข็ง แล้วก็จะมี SP ซึ่ง SP เนี่ยก็จะไปแนะนำเป็นตัว Mountain ปีนี้จะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นปี 2526 นะคะ ก็คือปีนี้เราก็จะได้ยินว่า SP เปลี่ยนชื่อไปแล้วด้วย แต่เมื่อก่อนเราใช้ Mountain ตัวนี้เลย ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ stiff แล้วก็เป็น fast entry หมายความว่าสามารถเสียบรองเท้าเข้าไปแล้วก็ปักๆจบใส่ออกไปได้ แต่มี strap มี ankle strap ด้วย ก็คือสามารถที่จะออกแบบมาเพื่อสาย carving ที่คนที่เท้าใหญ่ไม่อยาก drag ออกมาจากบอร์ดด้วยเนาะ แล้วก็มี Flux ค่ะ ก็ Flux จะเป็น XF กับ CV นะคะสำหรับสาย carving intermediate ขึ้นไป ก็อย่าลืมเล่น 2 อันนี้ละกัน ส่วนคนที่มองเห็นเป็น run trick อาจจะมีแถมนิดนึงสำหรับเป็น
DS
run trick ก็จะไปเป็นตัว Flux DS นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว XF ก็ใช้ได้สำหรับ run trick ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นตัว Flux เนี่ยค่อนข้างแบบอยากจะแนะนำทุกคนที่เล่นลานทั้งข้างนอกและข้างใน ถึงแม้มันจะเป็นแบบ standard binding เนาะเรียกว่าแบบเหมือนกับใส่ปกติอะค่ะ มี แบบใส่แกะๆๆปกติเนี่ยแต่เขามีความไวในการใส่เหมือนเขาทำให้ง่ายและสะดวกในการถอดด้วย แล้วอย่างหนึ่งตัวของ Flux ตัวนี้ค่ะอะไหล่หาง่ายจริงๆ กรณีแบบขาดกลางทางหรืออยู่บนเขาขาดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถซื้ออะไหล่สำรองจากทาง Snowbox ได้เลย แล้วก็ติดตัวไปเผื่อบางทีแบบมันเกิดเหตุสุดวิสัยมันจำเป็นต้องใช้อะค่ะ เอาไปได้หาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยน้องเชียร์มีอะไรอยากจะสรุปให้กับคนที่หา binding อยู่นะตอนนี้เพื่อที่จะไปเล่นใน season ที่กำลังจะมาถึงนี้ไหมเอ่ย
ก็อย่างแรกครับขึ้นอยู่กับว่างบประมาณของแต่ละท่านนะครับว่าอยากจะเริ่ม Binding เป็นแบบไหนจริงๆครับก็คือสามารถเลือกได้หลายแบบแต่ให้เลือก flex เป็นหลักก่อนครับว่าอย่าเพิ่งไปเล่น flex ที่มันสูงเกินไปครับก็จะสามารถที่จะช่วยให้พัฒนา skill ได้อย่างเหมาะสมครับผม
ก็หมายถึงว่าคนที่จะเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยอยากให้ stiff ความ flex ความ stiff ของเขาอยู่กลางๆก่อน ก่อนที่จะไปใช้ตัวที่มัน stiff หรือมีความแข็งค่อนข้างมากนั่นเองนะคะก็อย่าลืมเลือกประมาณสัก 5-6 ก่อนช่วงแรกๆ ถ้าเราเริ่มต้นเป็นมือใหม่ อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่อง binding แล้วก็อยากติดตามของพวกเราครั้งหน้าเราจะมาคุยในเรื่องของมีทั้ง boot แล้วก็ cant แล้วก็เป็นเรื่องของ plate ที่ใช้รอง binding อีกทีนึงเพราะฉะนั้นติดตามเรากันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการมาแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้พี่ๆที่เล่นสโนว์บอร์ดฟังเพราะว่าหนูเชื่อเลยว่าทุกคนต้องเจอปัญหาเดียวกับหนูคือตอนแรกเริ่มต้นมาคือไม่รู้จะซื้ออะไร บอร์ดมีเป็นร้อยใบ แบบไม่รู้อันไหนเหมาะกับเรา ไม่รู้ซื้อมาแล้วจะเล่นได้ไหม ไม่รู้ความยาวแบบไหน ไม่รู้ว่า waist wide แบบไหน binding มีเป็น 10 ยี่ห้อ 20 ยี่ห้อเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว รองเท้าอีกมีไม่รู้จะกี่ยี่ห้อ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากซื้อให้ถูกให้แม่น ซื้อทีเดียวจบซื้อแล้วใช้ได้ อย่าลืมค่ะ Snowbox แล้วก็เพจ Sharelift ของเรานั่นเอง Sharelift จะนำในเรื่องข้อมูลเหล่านี้มาให้ทุกคนดู ส่วน Snowbox จะเป็นร้านค้าของพวกเรานั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะและอย่าลืมกดไลค์ให้ทางเราด้วยค่ะ